เวฟร้อย S ยูบ็อก ร่องรอยการกินน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะว่า ลูกค้าแจ้งว่า ขี่ไปแล้วขี่น้ำมันเครื่องแห้งอะนะ ก็เอาน้ำมันเครื่องมาเติมเข้าไปใหม่ครับ อาการเป็นแบบนี้เลย ก็เป็น อะไรที่ว่าถ้าขี่ไปน้ำมันเครื่องแห้งลูกสูบ กับเสื้อสูบมัน เกิดอาการขาดน้ำมันหล่อลื่นนะ มันก็เป็นรอยพอเราเติมน้ำมันเครื่องไปใหม่ มันก็กินน้ำมันเครื่องอะนะ ต้อง รื้อทำใหม่นะครับ ก็ เดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆว่ามันเป็นร่องรอยขนาดไหน ก็เลยจอดซะนานหลายเดือนเลย ไม่ได้ใช้อะนะครับ ยางก็รั่ว สนิมเต็มเลย ครับเปิดออกมาแล้ว ด้านจานไฟนะครับ โซ่ก็ ตัวดันโซ่ใช้ได้ แต่ว่าตัวนี้แปลงไปแล้วนะครับ แปลงเป็นไม่ใช้ยาง ไม่ใช้ยางกดนะครับ เป็นตัว เป็นตัวสะพานนะครับ แต่ตัวนี้ก็เริ่มหลวมนะ เนี่ยเห็นไหม ตัวนี้หลวม โซ่เราลิ้นดูจากลักษณะตรงนี้ก็หมดสุดพอดี ครับ เฟืองปั่นปั๊มก็เปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนโดยที่ว่า ตัดแกนนะครับ ตัดแกนไปแล้ว เนี่ยเห็นไหม นี่ก็จะถอดออกได้ง่ายแล้ว เพราะว่าผ่า ผ่าแกนด้านในนะครับ ผ่าที่แกนเป็นหัว ปาก ที่ปากแบนนะครับ ผ่าไว้ก็จับแล้วก็หมุนออกมาได้เลย เพราะว่าต้องตัดแล้วก็ตอนนี้จะหมุนออกมาได้แล้ว เห็นไหมมันแกนลึกเข้าไปเลย แบบนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ ครับถ้าแปลงเป็นตัวสะพานดันโซ่แบบนี้ยางยางกิ้งยางกดไม่ต้องใช้นะครับ เพราะว่ามันยาวมานี่เลยก็จะใช้ น็อต อุดไว้เฉยๆนะครับเนี่ยเห็นไหม น็อตอุด อุดตัด ตัดแกนทิ้งไปแล้วนะครับ ตัดทิ้งก็ไม่ต้องใส่ยางกิ้งนะครับ เดี๋ยวเราดูอีกทีว่ามัน ตัวนี้มันจะยังมีขายอยู่หรือเปล่านะเพราะแกนมันสึกไปแล้ว ไม่งั้นก็ต้องกลับมาใช้ยางกิ้งยางกดเหมือนเดิม แต่จะเบิกเป็นแท้นะครับ ครับร่องรอยลูกสูบติดนะครับ เห็นไหมนี่รอยติดด้านบน ดีไม่ตายนะครับ ไม่ต้องดูดสลัก แล้วก็เสื้อ เสื้อก็ตามที่เห็นนะครับ ก็เป็นรอยนะครับ เห็นไหมเป็นร่องรอย ก็เลยกันน้ำมันเครื่องไม่อยู่ ขี่รถไม่ได้ตาม ใช้รถหนักก็ไม่ได้ดู กิโลนะ ไม่ได้นับ ใช้อย่างเดียวก็ เกิดอาการน้ำมันเครื่องแห้ง รู้สึกปอกจะบางด้วยนะเนี่ย ครับลูกสูบก็มาไซส์ สองร้อยแล้วนะครับ
เดินนิ้วคนเดียวเลยแล้วเราเห็นแต่หลังเราก็วิ่งตามอยู่เนี่ย
สองร้อยครับ
ไปถึงนู่น
ถือว่าบางจัง
อยู่บนเวทีนู่น
ปาดบ่าวาล์ว เล็กน้อยนะครับเก็บบ่าวาล์วปาดบ่าวาล์ว วาล์วใช้เดิมนะครับ ครับใช้มีดแขนเดียวปาดบนนะครับ มีดแขนเดียวปาดบนแล้วก็ ชุดเล็กนะครับชุดเล็กมีติดร้านไว้ก็ดีนะชุดไม่ถึงพันนะครับก็เอาไว้เก็บเล็กๆน้อยๆที่ว่าไม่ต้องถึงโรงกลึงก็ช่วยประหยัด ลดค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้าได้นะครับ ครับสรุปก็เปลี่ยนเสื้อนะครับ เป็น อาร์ตกล่องดำ เป็นลูก standard นะครับ เปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนเสื้อสูบใหม่นะครับ เป็นเสื้อสูบทดแทน เสื้อสูบทดแทนนะเป็นไซส์ standard นะครับเพราะว่าเสื้อเก่ามันสองร้อยแล้วลูกอาร์ตมันมีแค่ไซส์สองร้อย ก็คุยกับลูกค้าแล้วลูกค้าบอกงั้นเริ่ม standard ใหม่มันก็มีลูกท็อปโปรอะไรนะแต่ว่า เริ่มใหม่ดีกว่า รถใช้งาน ก็เลย ได้ลูก ได้เสื้อใหม่ เปลี่ยนหลักเปลี่ยนบูทหลักเสื้อใหม่ โอลิงจานไฟตัวใหญ่ บูท บูทหลักเสื้อ ก็เปลี่ยนพวก สิ่งจานไฟของศูนย์ก็จะได้ แบบนี้นะครับ ยางกันควัน ยางกดโซ่นะครับ แท้เบิกศูนย์ อันนี้แท้เบิกศูนย์นะครับ ศูนย์เดิมพิจิตรอเนกยนต์ ศูนย์ฮอนด้านะครับแล้วก็ยางกิ้ง ยางกิ้งนี่นะครับแล้วก็จะเป็นโซ่ราวลิ้น โซ่ราวลิ้นก็จะเป็น ไม่ซับเสียงนะแปดสิบแปดข้อนะครับเวฟร้อยเอส ครับ ครับเดี๋ยวเช็ค ตัวดัน โซ่นะครับ ไม่รั่วนะใช้ได้นะครับ แต่ยางอุดสลักไม่มีมานะครับก็เป็นแท้นะครับเบิกศูนย์ ของธรรมดาแตกครับ แต่ก็อาจจะใช้ได้เป็นบางยี่ห้อนะครับ ของธรรมดา แต่ก็เคยใส่ สองสามเดือนเปิดมาดูก็ แตกครับ ลองอีกที ตัวนี้ต้องน้ำมันต้องไม่ไหลนะครับ ใช้ได้ครับ ประกอบ โซ่เราลิ้น ยางกดไปแล้วนะครับ เฟืองปั่นปั๊มดีนะ ครับ ประกอบขาต้องมือกดดูด้วยนะ อย่าไป ตัวนี้ต้องเด้งได้นะ ขันแน่นแล้วว่า เช็คเกลียวด้วยว่าตัวนี้มันดีไหมไม่ดีก็ต้องฝังเกลียวใหม่ ครับ ประกอบเสื้อ ลูกแหวนประกอบฝาสูบไปเรียบร้อย ตั้ง mark นะครับ รุ่นนี้ไม่มีขีดดูข้างในนะ ก็เอาฝามาครอบก่อน แล้วก็ตั้ง mark O ให้ตรงกับขีด ขีดนี้นะครับ แล้วก็ล็อก อย่าลืมล็อกน็อตตัวนี้นะ ตัวแปด ซีลจานไฟก็เปลี่ยนทิ้งนะครับ เปลี่ยนจานไฟใช้ไปก็เดี๋ยวก็แข็งเดี๋ยวรั่วนะ ยังยังไม่รั่วนะ แต่ผมเปลี่ยนทิ้งเลยครับ เปลี่ยนเลย เดี๋ยวก็ต้อง จะใช้ไปเดี๋ยวไปรั่วอีก โบลิ่งจานไฟตัวใหญ่ก็เปลี่ยนเลยนะครับ ตัวเล็กยังใช้ได้อยู่ ครับ ซินเนี่ยเป็นบางยี่ห้อ บางยี่ห้อหลวมก็ต้องเลือกใช้เอานะ เราจะใช้ เปลือกแบบนี้ก็ แน่นนะครับ จะเป็นของ อีกยี่ห้อหนึ่งอะที่เป็นอะไหล่ทดแทนก็ใส่เข้าไปแล้วดันเข้าไปได้อย่างง่ายดาย อย่างนั้นประเดี๋ยวก็รั่วนะครับ เดี๋ยวมันจะหลุดขอบอะส่วนใหญ่แล้วพอร้อนเข้า หดแล้วหลุด หมุนตามไปเลยเลยรั่วเยอะเลย โบลิ่งจานไฟก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยนแล้วก็เดี๋ยวทาน้ำมันตอนใส่เข้าไป เช็ควาล์ว เรียบร้อยแล้วนะครับ วาล์ว ไอ ดี ศูนย์จุดศูนย์ห้า ครับ ไอเสีย ศูนย์จุดศูนย์หก feeler นะครับ หรือถ้าไม่มีก็ เอามือตั้งเอาก็ได้ขยับนิดๆนะครับ ถ้าถ้าตั้งห่างก็มีอาการดัง ก็ขยับเข้าไป ตั้งแล้วไม่ใช่ว่านั่นเลยต้องหมุน หมุนไปอีกรอบนึงเผลอๆก็ไม่ไม่ลงตัวก็ต้องตั้งใหม่อีกนะครับ ติดสักพักนึงก็ต้องกลับมาเช็คใหม่ ครับก็จะหมุนดูนะครับว่ามีติดขัดอะไรหรือเปล่านะ ครับไม่ติดไม่ขัดนะครับคล่องนะครับ ไม่ติดครับ ครับหลังจากประกอบเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าต้อง รื้อมาตาบเกลียวหัวเทียนอีกนะเกลียวหัวเทียนรูด ประกอบเสร็จเรียบร้อยล้างกระบู เป่ากองอะไรเรียบร้อยครับก็มา ทดลองติดนะดูนะครับ จะมีอาการดังอยู่ในคลัตช์สามท่อนนะครับ ควันก็หายไปแล้วนะครับ มาดูหัวเทียนว่า จะมีน้ำมันเครื่องขึ้นมากวนแล้วคาบู แล้วก็ไส้กรองล้างไปแล้วเป่าไปแล้วจะได้ผลไหม ครับหัวเทียนก็เป็นปกติแล้วนะครับสี ออกน้ำตาลแล้วนะครับก็ใช้ได้นะครับไม่มี ควันไหลไม่มีน้ำมันเครื่องขึ้นมากวนหัวเทียนแล้วนะครับ